ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Big Motor Sale 2022 นะครับ ช่วงนี้นะครับงานมอเตอร์โชว์หรือว่างานโชว์รถจะเริ่มมีรถไฟฟ้ามาให้ชมกันหลายรุ่นมากขึ้น ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ NETA V เดี๋ยวพามาชมรถรุ่นนี้สักหน่อยว่า NETA V รถไฟฟ้านะฮะเป็น EV 100% รุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง พีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อรุ่นว่า NETA V
ใช่ฮะ ยี่ห้อคือ NETA รุ่นคือรุ่น V
อ๋อ ยี่ห้อ NETA รุ่น V
ใช่ครับ รุ่น V ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถแบบแนว Eco EV ฮะ
เป็นรถไซส์เล็ก
เป็นรถไซส์เล็กใช่ แต่เป็น EV ในราคาที่เท่ากับ
อ๋อโอเค
Eco Car
มีหนึ่งรุ่น แต่มีหลายสีให้เลือก
ใช่ มีทั้งหมด 5 สีครับ
มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีขาวครับ แล้วก็มีสีฟ้า cyan แล้วก็มีสีฟ้าตัวฟ้าครามฟ้าเข้มหน่อยครับ แล้วก็มีสีเทา แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสีชมพูครับซากุระ
อ๋อครับ
ครับผม
สีชมพูสวยดีนะ
น่ารักครับ
สาวๆ น่าจะชอบ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ
ก็รอบๆตัวรถคันนี้ครับอย่างข้างหน้าเนี่ยไฟหน้ามันก็จะดีไซน์อารมณ์แบบตาเหี่ยวนิดนึง แต่ว่าทรง body รถจริงๆอ่ะเขาได้ inspiration หรือว่าการออกแบบอะครับมาจากปลาโลมา มาจากโลมาน้อยสังเกตว่าเส้นสายด้านข้างครับมันอารมณ์แบบเหมือนแบบกระโดดออกมันจะขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับครับ อ่าครับ
ซึ่งมันก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่คือจริงๆเขาเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของ ล้อแม็กอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลยจะเป็นสีเทาๆดำๆนิดนึงเพื่อให้ตัดกับตัวสีรถที่มันออกแนวพาสเทล นะครับ
แล้วไฟหน้าเป็นแบบไหนครับ
ไฟหน้าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ครับแต่ว่าตัวหลอดไฟเนี่ยของเราเป็นฮาโลเจนครับแล้วก็สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้3 ได้ 4 ระดับ ครับผมแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย
ครับ
ครับ
แม็กก็จะเป็นลายนี้เลยนะครับ
ล้อแม็กขอบ 16 ครับยางที่ให้จะเป็นยางไส้หลุนนะฮะก็มากับซีรีส์ยาง 185 55 16 ครับ
ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับช่องชาร์จตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ combo ฮะถ้าเมืองไทยเราจะเรียกว่า combo เพราะว่ามันคือการใช้หัวที่เป็น universal คำว่า universal เนี่ยคือมันจะมีหัวที่เป็น Type 2 ครับแล้วก็จะเป็นหัวที่เป็นCCS2
ครับ ดึงให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม เนี่ยครับอันนี้คือ Type 2 ครับแต่ถ้าเราดึงออกมาหมดตัวนี้จะเป็น CCS2 ก็คือเอาไว้ชาร์จ DC
อ๋อ คันนี้ชาร์จได้ทั้ง AC และ DC
ถูกต้องใช่ครับได้ทั้ง
โอเค
AC DC ถ้า AC เนี่ยรับสุดก็คืออยู่ประมาณ 6.6 กิโลวัตต์แต่ถ้า DC อ่ะสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ45 กิโลวัตต์ครับผม
ครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องระยะเวลาการชาร์จนะครับและในส่วนของมอเตอร์อีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
พาชมรอบๆตัวรถก่อนนะฮะ
เนี่ยฮะ ไฟเลี้ยวเนี่ยครับก็จะอยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยวด้านข้างเมื่อก่อนจะอยู่ที่กระจกเนาะ
อ๋ออยู่ ครับ
อันนี้เขาก็จะมีดีไซน์แตกต่างนิดนึงมาอยู่ที่ซุ้มล้อ อะไรเงี้ยครับในมุมมองของการมองเห็นมันก็จะกว้างขึ้น
เปิดท้ายให้ดูหน่อยครับ
ได้เลย กดเปิดท้ายโลโก้ใต้โลโก้จะมีปุ่มนะครับมากดเปิดท้ายที่นี่ได้เลย ข้างหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางครับพื้นที่ความจุประมาณ 335 ลิตร แบบยังไม่ได้พับเบาะ ครับ
ก็ถือว่ากว้างอยู่นะสำหรับรถไซส์นี้นะครับ
ใช่ ปกติรถไซส์นี้คือมันจะแบบเหลือที่นิดหน่อยนะฮะข้างล่างแล้วก็จะมีที่เก็บของอะไรให้อีกเยอะแยะเลยฮะ
จะไม่ได้ให้เป็นล้ออะไร
ล้ออะไรไม่มีแล้วครับเราจะให้ชุด น้ำยาอุดรูรั่วมาให้
เบาะหลังนี่พับได้ไหมครับ
พับได้ครับนี่เดี๋ยวผมลองพับเบาะให้ครับ ปึ๊บนี่พับเบาะลงมาได้เลย ครับก็สามารถเก็บสัมภาระเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย
ภายนอกก็จะประมาณนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
ภายนอกประมาณนี้เลยครับผม
เดี๋ยวขอดูภายในเอาคันไหนดีคันนี้ดีกว่า
ยินดี คันนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเปิดจอ
ในส่วนของภายในอย่างวัสดุหุ้มเบาะหรือว่าการตกแต่งเนี่ยคอนโซลหน้านี่คือเหมือนกันทุกรุ่นอีกเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับโดยตัวหนังอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นหนังสังเคราะห์ครับ แล้วก็ ด้านข้างก็จะมีหนังสังเคราะห์ผสมมาให้ครับบริเวณที่รองแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตัวปุ่มกดก็จะมีตัดแบบ ด้วยโลหะนิดหน่อยครับเพื่อความแบบสวยงามมากขึ้นใช่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับกระจก หน้าต่างก็ออโต้ลงให้ทั้ง4บาน
ก็จะดูมีความล้ำๆหน่อยสไตล์รถไฟฟ้านะ
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยอย่างพวงมาลัยเนี่ยผมชอบมากเลย
ตัวพวงมาลัยก็ไม่กลมแล้ว
<laughs>
จะออกมาแบบแนวหกเหลี่ยมครับ มันก็จะมีความแปลกนิดนึง
และพวก ครับและพวกมาตรวัดต่างๆเนี่ยก็จะดูแบบ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้าจอเรือนไมล์ซึ่งปกติหน้าจอเรือนไมล์รถเราทั่วไปเนาะต้องมองผ่านช่องของตัวพวงมาลั่ย
เป็นแบบว่า ใช ครับ
แต่อันนี้ก็คือออกมาตั้งให้เลยครับแล้วก็ลูกค้าหลายคนจะถามว่ามีตัว HUD ไหม Head Up Display ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีเลยครับเพราะว่าจอมันตั้งอยู่อย่างนี้ให้เลย มันไม่ต้องสะท้อนขึ้นกระจกแล้ว
จะมี2จอ
ใช่ครับ
หลักๆจะมีมาตรวัดตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
กับจอแสดงผลตรงกลาง
กับจอแสดงผลตรงนี้ตัวจอแสดงผลตัวนี้ขนาด 14.6 นิ้ว
โอ้จอใหญ่มากเลยครับ
ใช่ครับก็สามารถควบคุมมาฮะหลายๆอย่างได้เลยนี่กดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟหน้าไฟหน้าออโต้อย่างเงี้ยครับปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าดับรถที่นี่เปิดฝาท้ายหรือว่าจะเป็นการตั้งระดับ regenerate พลังงานอย่างเงี้ยครับก็เลือกได้3ระดับ นะครับในเรื่องของการตั้งค่าอื่นๆอย่างเงี้ยการชาร์จเราก็สามารถตั้งเวลาการชาร์จได้ด้วย อย่างถ้าเกิดที่บ้านใครมิเตอร์เป็น TOU อย่างเงี้ยครับ Time of Use
ครับ
เราสามารถตั้งเวลาได้4 ทุ่มให้เขาเริ่มชาร์จเอง
แล้ว เราต้องเปิดสวิตช์การทำงานไว้ไหมครับ
ไม่ครับพี่ก็ดับเครื่องได้เลยปกติเลย
หรือ อ๋อ คือตั้งไว้แล้วเราปิดสวิตช์ได้เลย
ตั้งไว้ ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อโอเค
แล้วรถเขาก็จะทำงานของเขาเอง
คือก็จะควบคุมหลายๆระบบนะฮะในรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมถึงเรื่องของ Entertainment ด้วยหรือเปล่าครับ
ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คันนี้การฟังเพลงก็ได้ทั้งเสียบ USB หรือว่าบลูทูธก็ได้ครับหรือว่าจะเชื่อมต่อกับวิทยุก็ได้แล้วก็ตัวนี้ของเราจะรองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Carbit Link ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ก็คืออะไรที่อยู่ในมือถือเราใช้งานได้หมดเลย พี่จะเล่น YouTube จะเล่น Facebook จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วตัวจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้โดยตรงไหมฮะ
ไม่ครับ ณ ตอนนี้ในเวอร์ชั่นตัวที่เราเอามาในเมืองไทยยังไม่ได้มีแบบระบบรองรับ LTE หรือว่าระบบสัญญาณโทรศัพท์ครับ
ครับครับ ระบบปฏิบัติการเป็นของอะไรครับ
Android ครับ เป็น Android ใช่
Android
เพราะว่าจอตัวนี้จริงๆอ่ะหัวเว่ยเป็นคนทำให้เรา
อ๋อ
นะครับ นี่ก็
พีทสูงเท่าไหร่
ของพีสูง 173 ครับ แล้วก็ถ้าเกิดข้างหน้าเขาปรับเบาะแบบนั่งปกติอย่างเงี้ยครับ จริงๆมันก็จะกว้างกว่านี้อีก ตรงนี้ก็จะมี USB ให้ 1 ช่องครับ
ครับ
คนนั่งข้างหลังก็ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรได้
เดี๋ยวพับเบาะให้ดูอีกทีหนึ่งให้ดูจากมุมตรงนี้นะครับว่าพับเบาะแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ได้เลยฮะ ได้เลยครับ
ต้องดึงจากพนักด้านหลังแล้วฮะ
ใช่จริงๆอ่ะเราจะดึงจากในรถก็ได้ฮะแต่ว่าผมมองว่าเราดึงจากข้างหลังรถมันง่ายกว่า
ครับ สะดวกกว่า
ใช่ครับ ผมทำได้สะดวกกว่า
นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเรื่องของเครื่องยนต์
ได้ฮะ
เรื่องของมอเตอร์นะครับ
ได้ครับ มอเตอร์คันนี้ขนาด 70 กิโลวัตต์ครับ เป็น permanent magnet synchronous motor ก็คือแบบเป็นมอเตอร์ที่ใช้แม่เหล็ก ถาวร จริงๆมันก็ จะเหมือนกันในรถหลายๆรุ่นที่เป็นรถไฟฟ้าด้วยกันก็จะใช้แบบนี้
ครับ ครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็มอเตอร์ขนาด 70 กิโลวัตต์ เทียบแรงม้าเหมือนรถเครื่องยนต์ มันก็จะประมาณ 95 แรงม้า
ครับ
ครับ ถ้าวัด
แล้ว
torque เนี่ยจะอยู่ที่ 160 ใช่
95 แรงม้า
95 แรงม้าใช่ครับ
ครับ แรงบิดอยู่ที่
160 นิวตันเมตร
เสียดายนะฮะไม่ได้เปิดฝาครอบตัวนี้ให้ดูปิดมาแน่นหนาเลยฮะเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
นะครับซึ่งภายในห้องเครื่องนี้จะมีอะไรไหมฮะมี controller
ก็จะมีพวกอินเวอร์เตอร์พวกBMS
ครับ
ก็จะมีพวกคอมแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่กระปุกน้ำมันเบรกกระปุกน้ำยาหล่อเย็นอย่างเงี้ยครับ
ระบบเบรกเป็นระบบไฟฟ้า
ใช่ครับ
นะครับระบบปรับอากาศก็เป็นคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช่ครับ เป็นคอมแอร์ไฟฟ้าเหมือนแอร์บ้าน
ครับครับทีนี้พูดถึงมอเตอร์ครับ
สบายๆครับ
ชาร์จเต็มเนี่ย70 กิโลวัตต์เนี่ย
ใช่ครับ
คันนี้วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ครับ
ถ้าตามมาตรฐาน NEDC อะครับ ได้ 384 กิโลเมตร
อ้างอิงที่ความเร็วเท่าไหร่ฮะ
อ้างอิงถ้า NEDC มันจะเป็นการทดสอบความเร็วประมาณ 40 ถึง 60 ไม่เกินนี้
อะไรนะขออีกที N อะไรนะ
NEDC ครับ
NEDC อ๋อเป็นมาตรฐานการทดสอบ
ใช่ครับ เป็นมาตรฐานการทดสอบใช่ครับ
เกี่ยวกับรถไฟฟ้าในเรื่องของ
เกี่ยวกับรถมันก็จะมีหลายมาตรฐานครับ มี NEDC มี WLTP WLTP ก็จะเป็น step ที่แบบทดสอบแบบในใกล้ใกล้ใกล้ความจริงมากขึ้น
เวลาคุยก็ต้องอ้างอิงมาตรฐานการทดสอบแบบนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าอย่างรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย
โอเค
บางคนบอกว่าใช้มาตรฐานอันนู้นอันนี้เราก็ต้องมาเทียบมาตรฐานเดียวกันว่าระยะได้เท่าไหร่
ครับ พีทบอกว่าได้ระยะทาง384 กิโลเมตร
ใช่ครับ
ความเร็วเนี่ยประมาณ 50-60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประมาณนี้ใช่แล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์ด้วย
ทีนี้ อ๋อไม่เปิดแอร์ด้วย
ใช่
ทีนี้ผมถามพีทว่า
คือ ครับ
ถ้าผมขับสมมุติว่าจาก50เพิ่มไปเป็น101
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยระยะทางจะลดลงมาเหลือประมาณสัก150หรือ180กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมพีทบอกไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดเราเปิดแอร์ด้วยความเร็ว100ใช่ไหมครับ อย่างอันนี้ที่พี่ทดสอบมาก็คือมันจะกินไฟเฉลี่ยอยู่ประมาณ 14 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตร มันก็จะได้ระยะทางประมาณ 300 กิโล
ผมก็ยังได้เยอะอยู่นะ
ประมาณ 200 ไปปลายๆถึง 300 กิโล
อ๋อครับครับ
ครับ
ผมนึกว่าคิดเป็นสัดส่วนเลยว่าจาก50กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้384ถ้าขับ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าตัวแปรมันเยอะครับ ตัวแปรอย่างเช่นอะไรแอร์
ครับ
ถ้าสมมติเรานั่งกันแล้วเราเปิดแอร์เย็นสุดแรงสุดอย่างเงี้ยครับแอร์เนี่ยก็มีผลกับรถไฟฟ้าแอร์คือมีผลมากเลย แบตเตอรี่คันนี้ความจุครับอยู่ที่ 38.54 กิโลวัตต์ฮาว
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นแบตแบบไหนครับ
เป็นแบตลิเธียมไอออนครับ เหมือนแบตโทรศัพท์มือถือเลย แต่ว่าชนิดของเขาคือ NMC เป็นนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ครับ ตัวนี้ก็ มีทั้งหมด 10 ประมาณ 10 ผมไม่แน่ใจ 16 หรือ 18 โมดูลครับผมประมาณนี้
ครับ
ใช่ครับ
การรับประกันครับ
การรับประกันตัวนี้แบตอยู่ 8 ปีครับ 180,000 กิโล
ระยะเวลาการชาร์จครับ
ระยะเวลาการชาร์จครับ ถ้า AC นะครับ หรือว่าเราชาร์จตัว wall charge ตัวนี้นี่นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณ0ถึง100%เนี่ยไม่เกิน 8 ชั่วโมง 6ถึง8 ชั่วโมงประมาณนี้ไม่เกิน แต่ถ้าเป็น DC อะครับ มันจะรองรับ on-board charger รองรับได้สูงสุดคือ 45 กิโลวัตต์ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาในการชาร์จนะครับ ไม่เกิน 30 นาทีได้ 80%ครับผม
อ๋อครับก็คือระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ครับ
สามารถชาร์จ DC ชาร์จได้เลย
แป๊บเดียว ใช่ครับ
นะฮะอย่างน้อยก็ได้ 80%
80 แล้วก็ออกต่อ
อ๋อโอเค
ใช่ซึ่งระยะการวิ่งของเรามันก็แบบประมาณแบบ เหมือนเราได้แวะพักอยู่แล้ว กาแฟสักแก้วหนึ่งก็จบ
ครับ อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งที่บ้านนะครับก็คือตัว
ครับ
wall charge ตัวนี้
ใช่ครับ wall charge ตัวนี้
มีแถมให้ใช่ไหมครับ
มีแถมให้เรียบร้อยครับ
ทีนี้ สามารถยกไปติดที่บ้านได้เลยหรือว่ามันต้องมีการ
อันนี้ก็ต้องมีการอย่างระบบไฟที่บ้านนะครับ
ติดตั้งระบบไฟยังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดบ้านใครเป็น single phase นะครับ เป็นไฟเฟสเดียวเนี่ย ก็คือมิเตอร์เนี่ยต้องขั้นต่ำคือ 30/100 แอมป์
อ๋อครับ
ครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มีการกินกระแสทั้งหมดอ่ะ32 แอมป์
แถมให้
แถมให้ครับ
แล้วรวมค่าติดตั้งด้วยหรือเปล่าครับ
มีติดตั้งให้ด้วย
อ๋อไปติดตั้งที่บ้านให้ด้วย
ใช่ครับ แต่ว่าเรื่องการกำหนดระยะว่าเดินสายกี่เมตรอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวรอข้อกำหนดแป๊บหนึ่ง
ต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่
นะครับขอบคุณพีทมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ